บอกไปพี่นะหลักๆแล้วเรารู้แค่นี้เขาเรียกกันว่า บางพานจา
อ่า
มันเป็นลักษณะของสิ่งของหรือผีหรือการบูชาสิ่งนี้มาครับตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนผมไม่แน่ใจแต่คำว่าบางพานจาผมพยายามหา ในข้อมูลใน Google เลยแล้วมันไม่มีความหมายไม่มีคำแปลอะไรผมไม่รู้ว่าอันนี้มาจากภาษาอะไรหรือยังไงนะพี่นะ แล้วก็บ้านนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไปให้เป็นสาธารณประโยชน์กับวัดแต่ว่าบ้านนี้ไม่ได้อยู่ในเขตวัดอยู่ท้ายป่าช้าที่ติดกับป่าช้าของวัด
อ่า
แล้วค่ำคืนนี้มาลุ้นมาพบมาเจอพร้อมๆกันกับคืนวันพระครับผมครับซึ่งเป็นวันพระใหญ่ด้วยก็กราบขอแรงใจคนละแชร์สองแชร์รับชมให้มีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะไม่ว่าจะเป็นสวัสดีทางในช่องสีแดงแอปพลิเคชันสีแดงพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง official หรือ พี่ๆเพื่อนคนไทยที่รับชมอยู่ต่างประเทศหลายประเทศรวมทั้งลุงป้าอาลุงหลานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ไฮไลท์จะเปิดสัญญาณมันหายไปคือ ไอ้เหี้ยแล้วมัน25 นาทีแล้วเหรอวะหรือว่ากูขึ้นเลท เดี๋ยวนะครับ22 นาทีเวลาเดินเร็วคนมาช้าแล้วมาบวกกับสัญญาณตกหายไปเฉยทั้งที่
22 นาที สัญญาณไม่หายแต่คนหาย แปลก
นี่เท่าไหร่ ยังไม่ขึ้น
ดูไม่ได้เออยังไม่ขึ้น 2,000 กว่าคนแล้ว
แปลกเว้ย มาให้กำลังใจครับอย่างที่ผมบอกไปนะพี่นะ หลักๆแล้วเรารู้แค่นี้เขาเรียกกันว่า บางพานจา
อ่า
มันเป็นลักษณะของสิ่งของหรือผีหรือการบูชาสิ่งนี้มาครับตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนผมไม่แน่ใจแต่คำว่าบางพานจาผมพยายามหา ในข้อมูลใน Google เลยแล้วมันไม่มีความหมายไม่มีคำแปลอะไรผมไม่รู้ว่าอันนี้มาจากภาษาอะไรหรือยังไงนะพี่นะ แล้วก็บ้านนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไปให้เป็นสาธารณประโยชน์กับวัดแต่ว่าบ้านนี้ไม่ได้อยู่ในเขตวัดอยู่ท้ายป่าช้าที่ติดกับป่าช้าของวัด
อ่า
แล้วค่ำคืนนี้มาลุ้นมาพบมาเจอพร้อมๆกันกับคืนวันพระครับผมครับซึ่งเป็นวันพระใหญ่ด้วยก็กราบขอแรงใจคนละแชร์สองแชร์รับชมให้มีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะไม่ว่าจะเป็นสวัสดีทางในช่องสีแดงแอปพลิเคชันสีแดงพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง official หรือ พี่ๆเพื่อนคนไทยที่รับชมอยู่ต่างประเทศหลายประเทศรวมทั้งลุงป้าอาลุงหลานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางสารภาคตะวันออกภาคตะวันตกและก็พี่น้องเพื่อนบ้านสป.ลาวเมียนมากัมพูชาอินโดนีเซียนะครับสบายดีมิงกระบาจมเล็บซัวฮาโลฮาบาซา
อ่า
ด้วยนะครับ สวัสดีขอบคุณความเมตตานะพี่นะมาให้กำลังใจกันพี่เนาะ ผมเองก็มีหน้าที่ที่เข้าไปพร้อมๆกับเพื่อนๆรับรู้รูปรสกลิ่นเสียงอะไรเรามีสิทธิ์ที่พูดและบรรยายผมครับนั่นคือในการทำงานของเราเพราะมันคือไลฟ์สดเราไม่สามารถรู้ก่อนพี่ได้เพราะหนึ่งเราก็มาตามเรื่องราวพี่ต้องขอบคุณ location จากพี่กำไรด้วยนะครับที่มี location แปลกๆใหม่ๆลึกลับไกลๆให้เราได้สัมผัสอยู่เรื่อยนะพี่น้องก็ได้ความเมตตาจากพี่เพื่อนๆด้วยที่เมตตาสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าน้ำมันค่ามันค่า location ด้วย
อืม
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะพี่นะที่ช่วยเราครับให้เราได้ออกเดินทางไกลๆกันได้ไม่งั้นเราก็อาจจะหาโลไกลๆแปลกๆถ่ายยาก
ยากพี่
เพราะมันเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
สูงค่าใช้จ่ายมันสูง
เนาะ ผมก็กราบขอบคุณครับแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจกันพี่นะลุ้นไปพร้อมกันฝนมันลงแต่ผมงงมากกับสัญญาณมันขึ้น 5G แล้วเต็มทุกขีดเท่าไหร่แล้วนะ
2,600
2,600
จริงๆสัญญาณเขาบอกว่าไม่ได้หายเลยปกติดีแต่คนมันวูบไปเลย
ก็ใช่ดิ
ไอ้ยมันแปลกว่ะ <laughs> เอ้าเล่น
แล้วสัญญาณไม่ได้หายเหรอ
สัญญาณไม่ได้หายแต่คนมันวูบไปเลยอ่ะ มันลงทุบ
เมื่อกี้นี้แสดงว่าผีผลักมา1,000 คนเหรอ มาจากไหนกันนะ
มันจะ ไอพี่จะพูดเล่นนี่มันป่าช้าแล้วมันอาจเป็นไปได้นะผีผลักจริงๆก็อยากให้ผลักมาเยอะๆเลย
ผลักมาสัก10,000 คน
ผลักมาสัก 10,000 คนผมจะดีใจมากเลยนะพี่นะ
เร็วๆ แล้วก็ กราบขอกำลังใจลุ้นไปพร้อมกันนะครับสถานที่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ลึกลับแล้วก็ถ้าเกิดจากไอ้คำว่าบางพานจาเนี่ยกูไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย
ผมก็ไม่เคยได้ยิน
กูก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน <laughs>
คือ
ใครยังไงช่วยกันวิเคราะห์และหาข้อมูลมานะพี่นะแต่มีข้อมูลของพี่ที่เขาบอกว่าเป็นชื่อพื้นที่โบราณและชุมชนโบราณอะไรประมาณนี้
โบราณ
ก็น่าคิดของครับแต่รู้แต่ว่าลูกหลานไม่มายุ่งแล้วเพราะปล่อยทิ้งไปเลย เหตุการณ์ตรงนี้เพราะว่าตากับยายก็ ถูก ตาหักคอตาถูกหักคอยายตกมาจากบันไดคอหัก
มันโดนผลักก็ว่า
มันน่าจะเกิดจากบางพานจานี้ผมครับ กราบของใจคนละแชร์2แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในตรงนี้ที่เรายืนอยู่เป็นป่าช้าทั้งหมด
ไปปัด
หลายๆอย่างนะพี่นะ พร้อมไหมครับ
เอาง่ายๆอ่ะเรามาถึงเขาเฟลไม่ทานเดี๋ยวผมจะมาให้ยุงคือไม่ได้เตรียมตัวกันเลยเหรอพี่
อุ้ย อุ้ยเหี้ยกูมองเป็นแท่นปูนกูวุดเลยก้าวเมื่อกี้นี้
แล้ว <laughs> ระวังเอาเดี๋ยวเอาเจ้าเฟลให้ก่อน
3,200 คนนะพี่นะ มา ต้องทำใจเลยว่ะเหี้ยเจอ
คือ
location แต่ละ location เนี่ย
ไปส่องกันดิ
กูยังไม่ทาหรอกมึงจะทาก็ทาไป
ยุงนะ